เอาล่ะคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยนะครับโอ้โหประมวลภาพนะครับคุณอาจจะไม่เคยเห็นรูปต่างๆเหล่านี้จากที่ไหนก็ได้
ค่ะ
อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะ โอ้โห
อ้าวนั่นแหละครับไม่ใช่ทีมงานเราทำนะ
ค่ะ
ครับ ลูกเขาทำให้พ่อ
อา
คุณอุ๊งอิ๊งครับนางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยโพสต์คลิปวิดีโอนะครับเป็นการประมวลภาพในอดีตของเธอกับครอบครัวของเธอมีนายทักษิณชินวัตรคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรนะครับพี่ชายของเธอคุณโอ๊คพันทองแท้ชินวัตรพี่สาวคุณเอมพินทองทา
ค่ะ
นะครับตั้งแต่เด็กๆก็โตเรียนจบแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็มีหลาน
ค่ะ เนี่ยแต่เอาจริงๆนะพี่เบิร์ตคือมันก็หลายมุมนะบางคนบอกว่าทำคลิปนี้เพื่อให้พ่อแต่บางคนก็บอกว่าก็เมื่อวานวันเกิดคุณอุ๊งอิ๊งไงก็จะรวบรวมภาพตั้งแต่ตัวเล็กๆจนถึงโตมาจนถึงทุกวันนี้37ปีก็ได้
ครับก็มีการใส่ข้อความบอกว่าพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นะเจอกันนะคะลูกไปรับคุณพ่อที่สนามบินค่ะจะนอนหลับไหมนี่
ใช่ ค่ะ
ประมาณนี้ครับอันนี้ก็คุณอุ๊งอิ๊งนะครับ
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะเราก็เกาะติดแล้วก็เราก็รอดูว่า
อืม
เอ๊ะคือถ้าเกิดคุณทักษิณมาถึงแล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อเพราะว่าก็จะ
ครับ
อืม
ต้องขึ้นรถไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถ้าเกิดพูดถึงในแง่ของเรื่องข้อกฎหมายพูดถึงเรื่องคดีความพูดถึงโทษต่างๆมาไล่เรียงแล้วก็มาสรุปให้คุณผู้ชมได้เห็นกันชัดๆอีกทีนึงนะคะว่า
อืม ฮะ อืม
เรื่องของคดีตอนนี้เนี่ยมีคดีอะไรอยู่บ้าง
เหลือกี่คดี
ถูกต้องเหลืออยู่3คดีนะณ
ครับ
ครับ
ตอนนี้แล้วก็โทษจำคุกเนี่ยรวม10ปี
อืม
3คดีที่ว่า1เลยคือคดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษแบบเลขท้าย3ตัว2ตัวของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลชื่อมันยาวอ่ะที่รู้จักกันอะไรอ่ะหวยบนดิน
อ๋อ
อ๋อ
คดีนี้เนี่ยนะคะศาลฎีกาเนี่ยพิพากษาตอนปี62ให้จำคุก2ปีไม่รอลงอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา157นั่นเองส่วนอีกคดีหนึ่งคือคดีธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือที่เราเรียกกันว่าคดี Exim Bank Exim Bank นี่แหละอนุมัติเงินกู้สินเชื่อ 4,000 ล้านบาทพิพากษาไปตอนปี 62 เหมือนกันโทษจำคุก 3 ปีไม่รอลงอาญา
ครับ
แล้วก็คดีการแปลงสัญญาณสัมปทานกิจการโทรคมนาคมแก้สัมปทานเอื้อชินขอบเป็นภาษีสรรพสามิตเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจอันนี้พิพากษาไปตอนปี 63 แต่ว่าโทษของคดีนี้อันนี้ถือว่ามากสุดใน3คดีนะเพราะว่าโทษก็คือจำคุก5ปีนั่นเอง
อืม
3 คดีเนี่ยไม่รอลงอาญาและไม่สามารถอุทธรณ์ได้มีโทษจำคุกรวม10 ปีนะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องของการลดโทษการขอพระราชทานอภัยโทษ เรื่องนี้เนี่ย ถามรองนายกรัฐมนตรี
อืม
อาจารย์วิษณุเครืองาม
อืม
ครับ
ในฐานะที่กำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรนะเพราะว่าเป็นการขอเฉพาะตัว
อา
ซึ่งการเขียนขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยจริงๆมันทำได้2ส่วนนะ
สองส่วนคือการยื่นแบบส่วนตัวคุณผู้ชมก็คือคุณทักษิณเนี่ยแหละเขียนเองหรือ
ค่ะ
อืม
ว่าครอบครัวของคุณทักษิณเขียนให้ก็ได้แต่ถ้าขอพระราชทานอภัยโทษไปแล้วไม่ได้เนี่ย
ครับ
อืม
ขอต่อไม่ได้นะต้องเว้นวรรคไว้2ปีถึงจะ
ค่ะ
อืม
ขอใหม่ได้ครับ
ครับ
และในช่วง2ปีนั้น ต้องจำคุกตามกฎหมายเลยคุณผู้ชม
ครับ
อืม
อันนี้คือส่วนแรกเป็นการยื่นแบบส่วนตัว
ค่ะ ใช
ส่ว่นการยื่นแบบทั่วไปมักจะมีขึ้นในวโรกาสมหามงคลต่างๆที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
อืม
ซึ่งตามเกณฑ์แล้วเนี่ยต้องรับโทษจำคุกก่อนเป็นเวลา1ใน3 ของการกำหนดโทษนะครับ
อืม
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องดูนะเรื่องของการนับโทษจริงๆพอรวมทั้งหมด10
ครับ
ปีก็จริงแต่ต้องไปดูคำพิพากษาแต่ละคดีค่ะว่าศาลเนี่ยสั่งให้นับโทษต่อจากคดีเก่าไหม
ครับ อา
คือถ้าเกิดไม่ได้สั่งให้นับโทษต่อก็จะนับโทษแบบทับกันไงอย่างอัน
ครับ
อ๋อ
เนี้ย3คดีเนี่ยมันมีโทษ2ปี3ปีแล้วก็5ปีถ้าเกิด
อา
ครับ
นับโทษทับกันนี่แปลว่ามากที่สุดเนี่ยก็คือ 5ปี
5 ปีแต่นี้ถ้าต่อกันเนี่ยมันก็จะเป็น10ปี
อืม
ถูกต้องอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
อา ครับ
ครับเนี่ยคุณผู้ชมข่าวการกลับมาของคุณทักษิณ
อืม
มันจะมีแง่มุมทางการเมืองด้วย
ครับ
และแง่มุมกระบวนการยุติธรรมด้วย
อ
ใช่
คุณผู้ชมพูดถึงกระบวนการยุติธรรมรวมไปถึงกระบวนการทางราชทัณฑ์เนี่ยคนที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าชุดดำเนินการไปรับตัวคุณทักษิณเข้าสู่เรือนจำซึ่งหากศาลพิพากษาจำคุกก็คือคุณสหการเพชรนรินทร์ครับรองปลัดกระทรวงยุติธรรมครับอย่างที่บอกคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะคุมตัวคุณทักษิณเข้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
า
แล้วก็จะเป็นผู้ต้องขังใหม่ตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ทันทีครับ จากนั้นคุณทักษิณก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนเลยนะไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นเขาคือเริ่มตั้งแต่ทำทะเบียนประวัติตรวจสุขภาพเข้าสู่กระบวนการกักตัวป้องกันโควิด -19 เป็นเวลา10วันใน10วันนี้คุณผู้ชม5วันแรกเยี่ยมไม่ได้ห้ามเยี่ยม
ครับ
แต่อีก5วันสามารถเยี่ยมทาง Line ได้ครับอันนี้ก็เป็นตามมาตรฐานทั่วไป โดยขั้นตอนการควบคุมตัวก็มีด้วยกัน6ข้อครับคุณผู้ชม1คือเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยจะคุมตัวจากศาลฎีกามายังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร2คือเจ้าหน้าที่เรือนจำจะตรวจค้นตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่แล้วก็ตรวจสัมภาระพวกเสื้อผ้าสิ่งของมีค่านาฬิกาสร้อยแหวนเครื่องประดับข้อ3คือจะไม่อนุญาตให้สิ่งของผ่านเข้าไปในเรือนจำทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามข้อ4คือเสื้อผ้าก็ต้องให้ญาติเนี่ยมาติดต่อขอรับกลับไปครับข้อ5แต่ถ้าหากผู้ต้องขังเนี่ยประสงค์ให้เจ้าหน้าที่เก็บไว้ให้ก่อนก็ได้ครับในกรณีที่ผู้ต้องขังยื่นขอประกันตัวต่อศาลในระยะเวลาไม่เกิน
ค่ะ
7-15 วัน ข้อ6เจ้าหน้าที่จะรับฝากสิ่งของมีค่า และจะมีการจดไว้ด้วยนะคุณผู้ชมว่ารายการที่ฝากไว้มีอะไรบ้าง
ค่ะ
พ้นโทษเมื่อไหร่ก็มาติดต่อขอรับกลับหรือจะให้ญาติติดต่อขอรับกลับแทนก็ได้ครับ ส่วนกรณีที่เข้าไปแล้วมีอาการเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยจะมีแพทย์กรมราชทัณฑ์มาตรวจก่อนก็จะดูว่า
ครับ
ถ้าจำเป็นจะต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลเนี่ยจะส่งไปไหนเขาจะส่งไปยังทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ครับ แต่หากแพทย์ลงความเห็นว่าอุ๊ยป่วยหนักนะแบบนี้
อ่า
ต้องส่งต่อเนี่ยจะส่งไปโรงพยาบาลข้างนอกก็คือโรงพยาบาลตำรวจครับ ซึ่งกระบวนการทางสุขภาพนี้ก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยและดุลพินิจของแพทย์ ขณะที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ประกาศงดเยี่ยมผู้ต้องขังทุกคดีในวันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเพื่อลดความวุ่นวายและเพื่อรักษาความปลอดภัยภายในเรือนจำครับให้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยแต่เขาก็งดแค่วันนี้วันเดียว22 สิงหาคมครับ
อืม